สวัสดีปีใหม่นะคะ เริ่มต้นปีด้วยการเข้าวัดทำบุญ วันนี้ Happy Mol นะคะ จะพาทุกท่านมาทำบุญสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และมาขอพรกันที่วัดปากน้ำโจ้โล้ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ขอกำลังใจด้วยการกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ วัดปากน้ำโจ้โล้ตั้งอยู่ที่อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นวัดที่มีพระอุโบสถสีทองอร่ามงดงาม ทั้งภายในและภายนอกตัวอุโบสถ จนบางครั้งเป็นที่ขนานนามกันว่า วัดอุโบสถสีทอง
ดอกไม้ธูปเทียนใช้สำหรับสักการะบูชาพระปรางป่าเลไลได้ต้นโพใหญ่ด้านนอกนี่นะครับ
เมื่อเราบูชาดอกไม้ธูปเทียนของทางวัดมาแล้ว ก็สามารถนำมาไหว้สักการะพระปางป่าเลไลกันที่หน้าพระอุโบสถได้นะคะ ซึ่งทางวัดเนี่ยมีการจัดเตรียมเก้าอี้ให้สำหรับผู้ที่ไม่สามารถลงไปนั่งกราบสักการะที่หน้าพระปางป่าเลไลได้ เหมือนกับคุณแม่ของดิฉันนะคะ ต้องใช้เก้าอี้ และหลังจากที่ไหว้ขอพรกันแล้วนะคะ เราก็ทำการเสริมดวงกันด้วยการลอดท้องช้าง โดยการเวียนขวารอบต้นโพ3รอบนะคะ พระอรหังสุขิโตภควา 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 ระหว่างที่เดินเวียนขวารอบต้นโพทั้ง3รอบนะคะ นอกจากจะท่องคาถาแล้ว ก็ยังสามารถสลับกับการตั้งจิตอธิษฐาน ใครอยากได้สิ่งใดก็ขอพรในระหว่างการเดินเวียนรอบต้นโพได้เลยค่ะ เมื่อเดินครบ3รอบแล้วนะคะ ก็วางดอกไม้ไว้ที่แท่นบูชาหน้าพระปางป่าเลไลได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราเข้าไปกราบสักการะพระประธานในพระอุโบสถสีทองกันเลยค่ะ พระอุโบสถหลังนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอก ก็ทาด้วยสีทองทั้งหลังเลยนะคะ ที่นี่ทำเลที่ตั้งดีมากเลยค่ะ ลมพัดผ่านเย็นตลอดทั้งบริเวณเลยนะคะ เราเข้าไปกราบสักการะพระประธานกันเลยดีกว่าค่ะ ภายในพระอุโบสถนะคะ จะมีธูปเทียนแพสำหรับบูชาสักการะพระประธานในพระอุโบสถ ซึ่งทำบุญตามกำลังศรัทธาของเรานะคะ วัดปากน้ำโจ้โล้นะคะ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงค่ะ และที่มาของชื่อโจ้โล้นะคะ สันนิษฐานว่ามาจากการที่พระเจ้าตากสินมหาราช ทรงวางแผนเข้าโจมตีทหารพม่าโดยการโล้เรือมาตามลำน้ำ ทำให้พม่าเนี่ยตายใจว่าทรงมาเพียงลำพัง แล้วให้ทหารของพระองค์ ซุ่มล้อมโจมตีจนได้ชัยชนะค่ะ จึงได้เรียกกันว่าเจ้าโล้ ต่อมาได้เพี้ยนมาเป็นโจ้โล้นั่นเองค่ะ ภายในพระอุโบสถนะคะ ตกแต่งด้วยพระพุทธรูปจำนวนมาก และยังประดับด้วยพญานาคและธรรมจักร ซึ่งทำให้สีทองที่เราเห็นเนี่ยนะคะ เปรียบเหมือนภาพบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะ เมื่อมีผู้พบเห็นก็จะเกิดความปิติสุข และเลื่อมใสศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ หลังจากที่เรากราบบูชาองค์หลวงพ่อโตในพระอุโบสถสีทอง ด้วยพานเครื่องทองน้อยแทนการจุดธูปเทียนแล้วนะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ห้ามพลาดเลยก็คือ การลอดใต้ฐานพระประธาน เพื่อความเป็นสิริมงคลกับผู้ลอดค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการจะลอดใต้ฐานพระประธานนะคะ ทางวัดก็มีการจัดเตรียมดอกบัว และคาถาสำหรับการเดินภาวนาในตอนลอดใต้พระประธานด้วยค่ะ ซึ่งเราสามารถทำบุญดอกบัวได้ตามกำลังศรัทธาของเราเลยนะคะ หลังจากออกจากพระอุโบสถแล้วนะคะ อย่าเพิ่งกลับค่ะ เพราะยังมีอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะคะ ที่พลาดไม่ได้เลย นั่นก็คือบริเวณข้างพระอุโบสถสีทอง ฝั่งริมแม่น้ำบางปะกงค่ะ จะเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ที่นี่นะคะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะมากราบไหว้สักการะ ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะคะ และใครที่อยากจะบนบานศาลกล่าว อย่างเช่นในเรื่องของการขอให้หมดหนี้หมดสินเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะสมหวังค่ะ และพอสมหวังแล้วนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกลับมาถวายดอกไม้หรือว่ารูปปั้นไก่ชนกันค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้นะคะ แสงแดดจะร้อนแรงสักเพียงใดนะคะ เราก็ลืมร้อนไปได้เลยค่ะ เพราะเมื่อเราเห็นแสงแดดที่กระทบกับพระอุโบสถสีทองนะคะ มีความงดงามยิ่งนัก ทำให้เราลืมร้อนไปเลยค่ะ ณ บริเวณที่กราบสักการะองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ทางวัดก็จะมีการเตรียมธูปเทียนไว้ให้เราบูชาค่ะ
วัดปากน้ำโจ้โล้นะคะ ครั้งนี้มาเป็นครั้งที่2แล้วค่ะ ครั้งแรกนะคะ เคยมาขอพรกับ สมเด็จพระเจ้าตากสิน ซึ่ง ก็พรที่ได้ไปนะคะ ก็สำเร็จแล้ววันนี้ก็เลยนำพวงมาลัย แล้วก็ ดอกกุหลาบสีแดงนะคะ มาถวายท่าน
บริเวณภายในวัดนะคะ ก็ยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้เราเข้าไปสักการะได้อีกหลายแห่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาลของพระเจ้าตากสินมหาราช หรือพระพุทธรูปปางอุ้มบาทองค์ใหญ่ หรือว่าจะเป็น ปู่หมอชีวโกรมารพัฒน์ ก็สามารถเข้าไปกราบขอพรกันได้ทุกที่เลยนะคะ และบริเวณ หลังองค์พระปางอุ้มบาทนะคะ ก็ยังมีมณฑปหลวงพ่อโตที่เราสามารถเข้าไปกราบสักการะและขอพรกันได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้พาชมวัดปากน้ำโจ้โล้กันไปแล้ว ใครสนใจอยากจะมาทำบุญที่นี่นะคะ ก็เดินทางมาได้ง่ายๆเลยค่ะ และวันนี้นะคะ Happy Mol นะคะ ก็ขอ ส่งผลบุญในครั้งนี้นะคะ ไปให้กับผู้ที่รับชมคลิปนี้ด้วย และยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ ช่อง Channel Happy Mol ให้ด้วยนะคะ แล้วครั้งต่อไปจะพาไปเที่ยวหรือว่าพาไปทำบุญที่ไหน ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะทุกคน ขอส่งผลบุญนี้ให้กับทุกท่าน ขอให้มีแต่ความโชคดีความผาสุก คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการตลอดปีเลยนะคะ